เอาละครับ กลับมาแล้วครับ ตัวนี้ทำอะไรดี ก็ไม่คิดจะเก็บไว้หรอกครับ เหลเลือดไปเลยแล้วกัน ส่วนคนงานครับหนีกลับบ้านไหมครับ ทุบครับ ทุบแล้วขึ้นเขาครับ จะไล่ทุบทีละอันไปเลย อันนี้ก็เพิ่มทองไป มันได้ช่องเพิ่มไหมยัง นี่ขยายช่องอีกนานไหม13 เทิร์น ไปตัดไอ้นี่ออกน่าจะขยายได้เร็วขึ้น level up เลยวะ ตัวนี้อ่ะ สู้บนภูเขาเก่งแล้วกันครับ ทุบครับ ทุบแล้วก็ตั้งรับครับ โอ้ยเจ็บเลยว่ะโดนอัดแรงแรง ก็ทุบดีวะ HP ขึ้นด้วย ไปทางไหนต่อดี ที่จริงอยากออกทางขวาครับ แต่แม่งจะโดนลุมยิงเยอะไปหน่อย อ่ะ ลุย โอ้ย ข้ามไปได้แล้ว เอา ทุบไปก่อนครับ จริงบ้านมันนี่แหละ ไม่รู้จะทำอะไร ยิงไม่ได้แล้วตอนนี้ เหลืออีก19ครับ ดันมาอีกหน่อยดีกว่า อีกตัวมา ขึ้นไป โอเค มา ทุบ แล้ว ยึด ไปไหนต่อ ไปเมืองอื่นต่อ ตอนนี้ของหมก happy เมืองนี้หมดแล้ว ข้างล่างเดินหมดแล้วครับ โหดไหม ต่อไปนี้ความ happy มันจะ หายเกลี้ยง เวิร์กช็อปเสร็จแล้วครับ ส่งม้าไปปวดไหม ให้เมืองหลักทำไปแล้วกัน อ่ะ แคนเดอรี่ไปก่อน เป้าหมายไม่ได้ชัยชนะครับ ป่วนเมืองมันให้เยอะที่สุด มาละ เกาหลีอะ โหสันติสุข <laughs> เสรีภาพพลดอนภาพ แน่มึง มันจะบึ้มรถเราทิ้งก็ช่างมันนะ ไม่สนใจเท่าไหร่ โอ้
मेरे दोस्त, क्या इस इंतज़ाम में आपकी दिलचस्पी है?
เปิดดินแดนให้เราด้วยว่ะ ขอโกเจ็ดแล้วกัน ไม่เปิดดินแดนด้วย ขี้เกียจเดินไปหา ดูที่ซิลเรามี2โอเค บางตัวมันเนียนไง ซิลเราเหลือแค่1อันมันก็มาแลกเฉยเลย เศร้าเลยโดนตายไป1ตัว เมืองไหนมาประกาศสงครามกับ อเมริกา คาราวานเทรดเมืองไหนดี เอาทองครับ เดี๋ยวไปเอาวิทยาศาสตร์ดิ แลกเปลี่ยนกับพวกนี้ก็ดีนะ เอาเมืองใกล้ๆดีกว่า ทองน้อยแต่ได้วิทยาศาสตร์ครับ นี่ก็ตามหลักความเป็นจริงเลยนะครับผม แล้วนี้หลักไกลไป ดูดิ ก็พอไปได้นะ งัดก่อน งัดแล้วยิงเอา ยิงเอา ระเบิดเข้าไป สู้ที่ราบเก่ง แต่ตั้งรับว่ะ ครูป๊อต ส่วนตัวนี้ก็พอแล้วมั้ง เจอละ ตัวล่างด้วยเจอละ เดี๋ยวสร้างใหม่เองเลยครับเดิน 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6ถึงแล้วนี่เดินก็ได้ปะ การยิงไกลครับ กลับไปเพิ่มเลือดในบ้านก่อน ทุบไปก่อนแล้วกัน ทุบแล้ว มูฟไปลึกๆชอบเข้าลึกๆ โอ้ยจะตายอยู่แล้วครับ ทุบครับเลือดเด้งไปเลยครับ อ๋อมันมีลุมตีไง มันลุมยิง2ตัว เอาไงดีอะ ก็ทุบอีกเหรอ อ่ะแลกด้วยชีวิตครับ อยากไปทุบข้างในจัง ไปละ วิ่งอ้อมไปที่อื่นบ้าง บนภูเขาไม่มีอะไร เดินต่อ ทุบครับ อยากเอาช่องนี้ครับ อยากได้ก็วิ่งเข้าไป เนี่ยคอยไข่มุกจะไปหาที่ไหนวะ ใครมันมีวะ ไม่ค่อยมีคนแรกแหละ เอสเคียมีอะไรอะเนี่ย เอ้นี่ถือว่าเป็นของหรูหราแล้ววะเนี่ย เรามีนี่ใช่ไหม เนี่ย โอ้แต่กว่าจะขยายไปถึงครับ อีกไกล
John Henry said to his
พอมันติดเกาะก็เราก็ต้องอัปเกรด
بكل ربيوثي قلم ثينا شوي لخ بقرب تقابلي إيه؟
อยู่ดีมาขอทอง500ไม่มีแลกเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น <laughs> โอ้ยรถเราพังแล้วครับ เซ็งเลย ตาย3ตัวเนี่ย ตัวไหนบ้างวะ ตรงนี้ตัวหนึ่งดีนะ ไม่เป็นไรครับ มีกำลังเสริม ทุบไปครับ สู้ในป่าเก่ง ยิงไหมครับ ยังไม่เข้าอ่ะ หวนต่อไป จะตายอยู่แล้ว ตัวไหน level up วะ อ่ะ การยิงไกลไป ทุบไป ข้างล่างโดนทุบแล้ว ขอทองแดงอีกอันเว้ย โอเค แม่งยังอยู่เลยวะ อ่ะไปคุ้มกันหน่อย เอาเลือดบ้างเลยครับ สู้ไม่ได้วะ สู้ไม่ได้ก็ตั้งรับไปครับ งัดเข้าไป ปุ๊บ ทุบแล้วครับ จะเดินลำบากมากครับ ก็ อ้อมไปไว้ ส่วนตัวนี้ก็ ถอย ก็ทำความเสียหายได้เยอะอยู่นะครับ ช่องเนี่ยทำไม่ได้ ทุบ2อันนี้ก็กำไรละ จริงก็กำไรนานแล้วนี่อีก จบอันนี้ไปรู้สึกจะสบายเลย อยู่ไกลเพื่อน ใครไปช่วยไหวอะ ว่าอะไร จะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ ต่อสัญญาไปนิดครับ ให้ทีเยอะๆจะคุ้มกว่านะ ไม่นี่เท่ากัน ขยายไปหน่อยครับ มึงช่วยกูวอบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เงียบเลย เงียบเกินไป รถยิงมันพังง่ายครับ แล้วนี่มันให้เรายึดตัวเหรอเนี่ย ยึดก็ยึดนะ ก็เอาอยู่แหละ ตายตัวเดียวเหรอ ศึกมันขึ้นมา อ๋อ ช่างแม่งเหอะ อยู่ในเมืองแล้วครับ ได้เปรียบ 20 เทิร์น ขอฮิ้วหน่อย ช่างแม่งครับ สู้ที่ราบเก่ง ทุบสิจ๊ะ เอาคาราวานดีหรือช้างดี ขอช้างแล้วกันครับ มันเป็นศาสนาไหนอะ เราไปสร้างเป็นของศักดิ์สิทธิ์ได้นี่นะ จะเดินไปยังไงวะ เดินไปอย่างไรไม่ให้ถูกจับ ไปสร้างของบุกเฟสได้ไงครับ โอ้โห ตายแล้วตัวนี้ แต่ทุบได้ก่อนตายครับ เอาเด ใจสู้เอาเด เพื่อน บุกเลยเพื่อน เจอบาบาเลียนด้วย ต้องลบก็เดี๋ยวมันงง โห โดนล้อมกรอบ ตัวนี้กันก็ได้ อุ้ย เหยียบ ตรงไหนได้อีกวะ ข้างในเข้าไม่ได้ละ ถอยดีกว่า ไปเหยียบนี่ต่อ ม้าไปไหนดี ยึดคาราวานเหรอ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ลากใครไปด้วยดีวะ <laughs> ไม่ได้สักตัว เอื้อ ไม่คุ้มเลย ตั้งรับต่อไป ส่งม้าไปป่วนต่อครับ น่าจะได้ผลกว่าเยอะเลย แคนารี่เสร็จแล้วครับ จะถูกบุกกลับหรือเปล่า สร้างฟ็อกก่อนแล้วกัน ด้านหลังก็ไม่มีใครไปช่วยป่ะ ต้องเอาตัวธนูไปยิงครับ หลักครับ บางทีเราก็พูดห้วนๆไป นายล่อนอะไรกันวะ ไม่มาช่วยเราเลย อยากได้เหมือนกันครับ ยึดมันให้หมดครับ โอ้ มันเดินให้เราดักเองว่ะ ตายสอง แย่เลย ออกข้างล่างด้วยนี่ สีน้ำเงินคือไหนวะ ถือว่าบอกว่าน่าว่าตรงนี้ เนี่ยมันกดไปดูไม่ได้ไม่ชอบเลยวะ ไม่ใช่นี่นะ เมืองสีน้ำเงิน มึงไปพันธมิตรกับใครวะ ฟอเรส โหโคตรไกลเอาเหอะ จะเกลียดแล้วก็เกลียดเถอะ ลบไปเลยด้วยไม่สนใจครับ ทุบสิครับ น่าเสียดายข้างในทุบไม่ได้แล้ววะ โอ้เดินยากเหรอวะ ลงไม่ได้ว่ะ สงสัยจะตายเปล่า ตั้งรับไป เฮ้ย โดนยิงว่ะ อ๋อใช่มันลุมกันสองตัว โอ้แล้วขยายดินแดนแล้วด้วย โอเคครับ ยอมครับ โอ้ HP เด้ง ฮิวไป ตั้งรับไป แคนเนลลี่เสร็จแล้วครับ มาส่งม้าไปอีก อยากทุบแถวๆนี้ครับ เข้าไปไม่ได้เลย แค่นี้ก็น่าจะปั่นป่วนแล้วล่ะครับ
Ni gonda ay muraadu no. A te.
ทำไมเราไม่แลกกับครับวะ โอ้ มองไม่ทัน ทำทองไป ตั้งรับไป โหดู unhappy ได้ไงครับ unhappy เยอะมาก โดนเราเล่นไปเยอะ โหแต่เราก็ไม่ได้เปรียบอยู่ดี ตั้งรับกันอยู่ไง ก็ตั้งรับก็ตั้งรับไป ไม่ตีก็ได้ แต่อันนี้เดินได้ช้าจังเลย ก็ทุบไป จริงๆอะอยากได้ช้าง เอาดิ ยอมมาครับ เป้าหมายคือทุบอะ ไม่ใช่อะไรเลย เลื่อนมาหนึ่งอัน ทุบครับ ทุบเสร็จแล้วยึดคนงานครับ ของกลุ่มไหนวะ ของไทยอ่ะ return ไปครับ อันนี้ก็รีเลือดเลยครับ แล้วก็ทุบครับ เสร็จแล้วไปไหนต่อ วิ่งแหวกไปไม่ได้หรอก คงต้องถอยครับ ข้างบนก็จบแล้วมั้ง ไม่น่าจะตายหรอกครับ เรายังลงน้ำไม่ได้เลย แต่เราจะมีปืนแล้วครับ <laughs> เราจะใช้ปืนกันละ อ้าว อ๋อ ตกใจ เมคพีซกันซะละ เละ เละ รีบซ่อมกันใหญ่เลยอะ โอเคครับ จะหยุดเทรนทหารก่อนครับ ส่วนไหนเทิร์นทหารยกเลิก เทิร์นทหารยกเลิก แฮปปี้เยอะจังเลย ยกเลิก ยกเลิก วางเมืองใหม่เลยแล้วกันครับ จะได้ทั่วๆแล้ว โคตรคุ้มอะครับ ดักแม่งกลางถนนนี่แหละครับ ทุบได้นี่ ทุบแล้วได้อะไร ทองปะ เป็นขึ้นเลย ว่าเดินไปไม่ได้ ตรงนี้ทุบเสร็จแล้วใช่ปะ พอแล้วมั้งตรงเนี้ย <laughs> เละแล้ว อยู่นี่แหละครับ ก็ ทุบทางด้วย ทุบอีกปะวะ ขยับ ก็ทุบอีกครับ ขวางแม่งอยู่เงี้ย โคตรพานเลยอะ <laughs> เอาดิ ขอส่องเมืองหน่อย อันแฮปปี้ถ้าทางจะเยอะ
Well?
มีอะไรให้เทรดปะวะ
Go on.
โอ้ทองยังเยอะอยู่เลย
Go on.
โอเคครับ
We decline.
รีบซ่อมกันใหญ่เลยครับ เดี๋ยวจะทยอยทุบไปเรื่อยๆนะ ซึ่งแค่นี้ผมว่าก็เละแล้วล่ะ อ้าวตายแล้วใช่ไหม ตายแล้วจะได้ถอย ทำไมมันขี่คนงานกูอย่างนั้นวะ คิดลึกนะเนี่ย เอาอูฐมาขี่คนงานกู คนงานผม ครูซะนะ โอ้ได้ไม้แค่14เองเหรอ เนี่ยเคลียร์เงี้ยมันจะได้ขยายได้ อีกกี่ turn แล้วเพื่อน 6 turn ระหว่างนี้ก็ ซ่อมไม่นี่ไปก่อน อ๋อ ดัก trade route ได้ด้วยครับ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้กี่ turn 16 turn ก็เหมือนกันซ่อมไปก่อนแล้วกัน เพื่อนเราเดินข้ามดินแดนนายได้ใช่ไหม โคตรรักนายเลยว่ะเพื่อน มีอะไรทุบอีกไหม ทุบเสร็จแล้วก็ ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ปะ มีก็มีตัวเฝ้าอยู่ครับ งั้นเราจะได้ไปลัด อ่ะ ตัดคลิปกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ